สวัสดีครับพบกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีนะครับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชนะครับวันนี้ทิดอึ่งอยู่ที่ อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี นี่ตอนนี้กำลังปรับปรุงถนนเลยน่าจะลาดยางอีกไม่ช้าแปลงเนี้ยสวยๆเลยแล้วก็เจ้าของใจดีด้วยอ่าเจ้าของ เป็นผู้หญิง อ่าหน้าตาก็อย่างนั้นงั้นเนี่ยถ้าสู้กับที่อื่นก็ <laughs> เดี๋ยววันนี้เขามาด้วยเออเดี๋ยวตอนนี้นั่งอยู่ในร่มไม้เพราะว่า ไม่ได้เอาหมวกมาออกแดดตัวดำแต่ที่อื่นกันไม่ต้องกลัวเลย เข้าลมไม่ได้เข้าลมแล้วจะเป็นลม แปลงเนี้ยสวยๆเลยแล้วเนื้อที่เนี่ย ติดถนนยาวๆเลย ประมาณกับสี่ร้อยเมตรอ่ะติดคลองชลประทานด้วยแปลงนี้ข้อเสียมีข้อดีมี เดี๋ยวไปดูกับคุณพี่ดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ข้อเสียบอกไว้ก่อนเลย ถนนเนี่ยเขากำลังทำแน่นอนแต่ไฟฟ้าประปายังมาไม่ถึงจากชุมชนมาประมาณสักกิโลกว่า แปลงเนี่ยมันออกได้สองเส้นทาง อ่าจะไปทางเส้นบางปะหันก็ได้หรือจะไปทางลพบุรีก็ได้แปลงนี้ห่างจากลพบุรีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบกิโล แต่อยู่อำเภอ หนองโดนจังหวัดสระบุรีนะสระบุรีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบกิโล เป็นแปลงที่สวยหนึ่งแปลง ผมให้ดูแหล่งน้ำกันนะว่าแหล่งน้ำเนี่ยทำเกษตรเหมาะเลย แต่แปลงเนี้ย ทำเกษตรก็ได้หรือจะทำเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอะ ปลูกป่าก็สวยอ่าเนี่ยเห็นไหมแปลงอยู่ด้านหลังเนี่ยเขียวๆเนี่ยทำนาอยู่ ไม่การเสียเวลาไปหาคุณพี่กันเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นลมไปซะ <laughs> ให้ดูแหล่งน้ำเป็นไง ปลาเยอะเลยนะ โดยมากแถวนี้จะทำนาทำเกษตรแบบผสมผสานกันส่วนใหญ่เลยเห็นไหมนั่นก็เป็นป่ากล้วย ทำคะนาให้เป็นเงิน อ่า ในเส้นนี้ ไปลพบุรีประมาณสักสิบกิโล ไปสระบุรีได้แล้วก็ไปถนนเขาเรียกอะไรเลี่ยงเมืองบายพาส ลพบุรีสระบุรีอ่ะ ประมาณสัก หกกิโล กำลังปรับปรุงถนนกัน แบบ โอ้โห ผมว่าถนนกว้างนะ โน่น ระยะธงโน่นเห็นไหม ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยเมตรน่ะ เนื้อที่เนี่ยว่ามีจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยว ไปหาคุณพี่ครับอ่าสวัสดีครับคุณพี่ครับ อ่าแนะนำตัวหน่อยพี่เอาชื่อเล่นก็ได้
จอยค่ะ
พี่จอยนะโอ้โหเนี่ยเจ้าของที่ สาวสวยแต่ ไม่โสดนะ <laughs> เนื้อที่กี่ไร่พี่
สามสิบหกไร่สามงานค่ะ
สามสิบหกไร่สามงานเกือบสามสิบเจ็ดไร่เนาะ
ค่ะ
แปลงนี้เลยใช่ไหม
แปลงนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูขอบเขตหน่อยครับไปตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่ร้อนมากเนาะ
จ้ะ
โอ้โหนู่นนะเกือบสี่ร้อยเมตรใช่ไหมติดติดหน้าถนนเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วลึกเข้าไปในประมาณสักสองร้อยเมตรได้เนาะ
ค่ะ
อันนี้คือมีสองสองนาคือสองกระทงนี่เนาะ
ค่ะ
แหล่งน้ำดีด้วย แปลงนี้มันอยู่ที่อำเภออะไรนะ
หนองโดนค่ะ
อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
ราคาไร่ละเท่าไหร่
แสนแปดค่ะ
ไร่ละแสนแปด
แปลงนะ ค่ะ
แปลงนี้นะสองแปลงนี้นะ
ค่ะ
สามสิบเกือบสามสิบเจ็ดไร่เนี่ยนะ
ค่ะ
ราคาไร่ละแสนแปด ผมเอ่อเห็นคุณพี่บอกว่ามีสองแปลง
ค่ะ
อีกแปลงหนึ่งอยู่ด้านใน
ถัดอยู่ด้านใน
อ๋อด้านในคือถัดจากแปลงนี้ไป
ใช่ค่ะ
อ๋อราคาข้างในไร่ละเท่าไหร่
แสนสามค่ะ
ไร่ละแสนสามแบ่งขายไหม
อยากขายหมดอะค่ะ
อยากขายหมดเนาะ
ค่ะ
เห็นข่าวว่าได้ลงคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วมีคนโทรมาสนใจจะทำอะไรนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จะทำโซลาร์เซลล์ค่ะ
โซลาร์เซลล์แต่เขาขอเวลาก่อนเดี๋ยวจะมาดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอออยากให้เข้ามาดูกันเนาะ
ค่ะ
บางคนเนี่ย ไม่อยากมาดูแล้วอยากจะต่อรองราคาเลย
ค่ะ
ให้มาดูก่อนดีกว่าเออ
ค่ะ <laughs>
อันนี้กำลังทำถนนใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทำถนนใหม่นี่ก็บดอัด
โอ้โห ผมว่าแจ๋วเลย บดอัดแล้วเดี๋ยวน่าจะลาดยางคงไม่ไม่นานเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูทางนู้นหน่อยว่าขอบเขตอยู่ไหนแปลงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะติดถนนสองด้านเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถนนตรงนู้นก็เอ่อที่มีธงนู้นเป็นถนนลูกรังอันนู้นเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถนนลูกรังเข้าไป
อ๋อ แปลงเนี้ยมันไกลจากหนองโดนมากไหมประมาณกี่กิโล หกกิโลได้ไหมออกไปเนี่ยเนาะ
ประมาณค่ะ
อ๋อออกไปเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ออกไปเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
หกกิโลประมาณนั้นอำเภอนี่ก็มีอำเภอมีโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
สถานีตำรวจตลาดเนาะ
ค่ะ
รถไฟผ่านด้วยหนองโดนเนี่ยนะ
มีผ่านค่ะ
เออแปลงนี้มันคือจากหนองโดนมาเส้นบ้านกลับ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรสร้างอะไรนะ รถไฟยกระดับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหผมว่าแจ๋วเลย อนาคตมันจะไกลแปลงนี้เนาะ
ค่ะ
ไร่ละแสนแปด พร้อมโอนเลยป่ะ ออกค่าโอนให้ไหม
คนละครึ่งค่ะ
ออกค่าโอนคนละครึ่งอ้าวใครสนใจก็มา อย่าเพิ่งต่อรองนะ
ค่ะ
เออบางคนเนี่ยเห็นปั๊บต่อปุ๊บ แล้วก็หายเงียบ
ค่ะ
<laughs> ให้เป็นกำลังใจให้กับพี่จอยนะครับเพราะว่าก็ เอาเงินไปใช้หนี้ บอกไว้ก่อนเลยใช่ไหม <laughs> เออเหมือนกันทุกที่ชั่วโมงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ค่าปุ๋ยก็ขึ้นเนาะค่าน้ำมันก็แพงอ่ะไม่เป็นไร
<laughs>
แต่ค่าที่เราไม่ขึ้นนะราคานี้เลยแสนแปดเลยเนาะต่อไร่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออให้มาดูกันก่อนนี่ผมว่าดินดีน้ำดีเนาะ
ค่ะ
ข้อเสียอย่างที่ผมบอกไว้คือไฟฟ้าประปายังไม่ถึงใช่ไหม
ใช่
ก็ประมาณหนึ่งกิโล
ค่ะ
เพราะว่ามันมันอะไรอะไร
มีเสาอยู่ตรงนี้
อ๋อเสาไฟมันมาถึงนี่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม นี่ สุดนู่นเลยไหมโหสี่ร้อยอ๋อมีธงชมพูด้วยนะ
สุดนู่นค่ะ ใช่ค่ะ ตรงตรงนู้น
เอา ข้างในก็นู่นก็ทำถนนทำอะไรกันโอ้โห
ค่ะ
ไปนู่นก็ประมาณสักสองกิโลกว่าหมู่บ้านอีก
ใช่ค่ะ
อันนู้นหมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านไดใหญ่ค่ะ
ไดใหญ่
ค่ะ
อ๋อ อันนี้เราอยู่หมู่บ้านหนองแร่
ค่ะ
หนองแร่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
แล้วมันไม่ได้ไกลจากลพบุรีประมาณสักสิบกิโลเนาะ
ค่ะ ประมาณค่ะ
เออ เดินทางสะดวกสบายต่อไปเนี่ยเส้นเนี้ยลาดยางปั๊บนี่ เขาเรียกอะไรความเจริญเข้ามา ผมว่าสุดยอดเก็บไว้ก่อนได้ซื้อเก็บไว้ก่อนได้เออหรือจะปลูกป่าทิ้งไว้เลยได้เลยนะ
ได้
เออ
สวัสดี
<laughs> เนี่ย เห็นไหมดู สวยๆเลย แหล่งน้ำ ดิน ข้อเสียอย่างคือแปลงนี้จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเซนโดยประมาณเนาะ จอยก็จะหาแต่ร่มเนาะ <laughs> คือ ไม่นึกว่าจะเอามารีวิวด้วยว่างั้น เออเลยไม่ได้เตรียมเอ่อหมวกไม่ได้เตรียมอะไรมามันร้อนนะวันนี้อากาศร้อนมาก ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่ออ้าวเดี๋ยว ทิ้งเบอร์โทรไว้ดีกว่า
ค่ะ
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
เจ็ดแปดแปดเจ็ดค่ะ
เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ไม่มีอะไรเลยมีแค่เจ็ดกับแปดนี่เนาะ
<laughs> ค่ะ
เออหรือวันนี้จะมาวันนี้ก็วันหวยออกด้วย
ค่ะ
อ้าวใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้รวยขอให้รวยเนาะถูกหวยแล้วก็อย่าลืม
ค่ะ
แปลงพี่จอยนะ สามสิบเกือบสามสิบเจ็ดไร่และแปลงในกี่ไร่นะ
ยี่สิบหกไร่ค่ะ
แปลงในยี่สิบหกไร่
ค่ะ
ไม่แบ่ง
ค่ะ
ขายยกเลย
ค่ะ
โอ้โหผมว่า สวยๆเลยแปลงนี้ มันเพราะมันติดถนนไง ทำเกษตรอ่าทำโซล่าเซลล์ แล้วอะไรนะ ทำโคกหนองนา ได้หมดเลยนะ อ๋อ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าพี่จอยแกเขินแกเขินไม่เคยออกกล้อง <laughs> ไม่เหมือนที่อื่น <laughs> ถนนนี่ยอมแพ้นะถนนด้าน <laughs> หน้าด้านกว่าถนนอีก นี่ให้ดูเสาไฟแรงสูงไม่ได้อยู่ในที่นะครับตรงนี้เห็นไหมอยู่นอกเขตเลย ลึกเข้าไปเนี่ยอย่างที่บอกไว้ประมาณเกือบสองร้อยเมตรนี่หนึ่งอนาและนี่หนึ่งอนาคือระยะติดถนนลาดยางเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบสี่ร้อยเมตร และอีกแปลงหนึ่งยี่สิบกว่าไร่อยู่ด้านในแปลงนี้เกือบสามสิบเจ็ดไร่ราคาไร่ละแสนแปด ข้างในราคาไร่ละแสนสามอยู่ที่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่จอยนะครับให้อ่า ขายได้มีผู้ใจดีเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของแล้วก็ถ้าขายได้ พี่จอยจะเอาอ่าส่วนหนึ่งไปช่วย
ทำบุญค่ะ
ทำบุญสร้างอะไรนะ สถาน
อุทยานค่ะ
อุทยานสถานปฏิบัติธรรมที่เรือนเศรษฐีนคราชจังหวัดลพบุรีก็
เรือนเศรษฐีนาคราชค่ะ
วันนี้ก็ขอฝาก แปลงนี้ไว้ด้วยกับพี่จอยเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว นะครับสามสิบเจ็ดไร่แล้วก็ยี่สิบ
หกค่ะ
ยี่สิบหกไร่ ขายรวมนะ
ค่ะ
ไม่แบ่ง
ค่ะ
ก็ลองมาคุยกันก่อน นี่แหมจุดเด่นเลยนี่มีภูเขาด้วยนั่นลพบุรีนั่นน่ะใช่ไหม หรือสระบุรีอ๋อสระบุรีอ๋อนั่นเขาสระบุรีพระพระพุทธบาทเออแปลงนี้ห่างจากพระพุทธบาทประมาณสัก ยี่สิบกิโลได้ใครจะมาเที่ยวไหว้ ขอพรนะรอยพระพุทธบาทก็ขอแวะเข้ามาชมเบอร์โทรทิ้งไว้ไม่ต้องโทรหาผมนะเพราะผมอยู่คนละบ้านกับพี่จอยนะเออ <laughs> เบอร์โทรพี่จอยเลยหรือสอบถามไปที่เบอร์ บอยเศรษฐีนาคราชก็ได้นะครับสอบถามรายละเอียดกันก่อนอ่าสำหรับนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญเลยนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอฝาก แปลงที่สวยแล้วก็เจ้าของน่ารักน่ารักคนนี้ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ